ดีครับ วันนี้อยากกินส้มตำ ก็เลยตำส้ม อย่าบอกนะ เข้าตา ถามจริง ก็เลยตำส้มนะครับผม <coughs> น้ำตาลปี๊บหนึ่ง มะเขือส้มสองนะครับผม แล้วก็ถั่วดิน
เขือส้มเนี่ย
<coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย แล้วก็มะเขือสดนะครับ มะนาวลงไป พี่หมอชอบใส่มะนาวทั้งลูกนะครับ มันแซ่บดี นี่ครับ พอแล้ว เปรี้ยวเกิน
ไม่เขียน
น้ำปลาร้า ผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย หนึ่งช้อน เร็วๆ แล้วก็ใส่มะละกอเลยครับผม เตรียมจานมาเลย ตำแบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง ใส่ถั่วดินลงไป ยั่วๆ เลยครับผม นี่ครับ ส้มตำยั่วๆ ครับผมพี่น้อง เป๊ะ อร่อยมาก จบ นี่ครับ ฉ่ำๆ เลยครับ ขอปลาร้าอีกนิดนึง เพื่อความนัว น้ำตาลทรายอีกหน่อย เสร็จแล้วครับผม ส้มตำยั่วๆ ครับผม นี่ นี่ครับผม ส้มตำยั่วๆ ครับ ฉ่ำๆ เลยครับพี่น้อง ส้มตำฝีมือพี่หมอครับ นี่ครับ ส้มตำยั่วๆ ครับผม